สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวแกะกล่องครับคันชิงหลิวครับ ตรงนี้เป็นคัน ของ น่าจะ woding นะครับเป็นของคันของจีนครับมาดูข้างในครับ คันนี้เป็นคันระยะ 27 นะครับ ข้างในก็จะมีปลายคันแถมให้1คันครับ จะเป็นปลาย ที่มีแบริ่ง คันก็ จะ หุ้ม พันด้วย พลาสติกมา อย่างดีครับ ก็มีสติกเกอร์น่าจะติดเพื่อว่าผ่าน QC นะ แล้วก็ ตูดคัน แบบนี้ครับ อันนี้เป็นคัน ระยะ 27 ความแข็ง เวทคันอยู่ที่ 4.5 H นะครับ ผมได้มาในราคาประมาณ 500 บาท คันเบามากครับนะ ลายคันนะครับ ยี่ห้อครับ Design by woding น่าจะประมาณนั้นนะครับ ลายก็จะเป็นลายเกล็ดมังกรครับ มีตระมี QR เป็นสีฟ้าแล้วก็มีรูป มังกร จุกคันก็ตรงนี้ก็เป็นอลูมิเนียม ท่อนที่สองเอา พันด้วย พลาสติก อย่างดีเลยครับ แกะยาก คันระยะ 27 มี 3 ท่อนนะครับ ก็จะมีท่อนที่ 1ก็จะมีห่วง กันระเบิด ห่วงกันระเบิด ท่อนที่ 2แล้วก็ท่อนปลาย ตรงนี้ก็จะเป็น อย่างดีนะครับ แต่ท่อนที่แถมมาจะเป็น แบริ่ง ตัวนี้ไม่มีแบริ่งความแข็ง 4H โอ้ยเบามากครับนะ สวยงามครับเบามาก ลายสวยครับ จับถนัดมือครับ มือเดียวได้เลยครับ2 นิ้ว เบามาก มาดูของแถมครับ ของแถมที่เขาให้มาก็จะมี ที่วางคันนะครับตัวนี้น่าจะเป็นระยะ1น่าจะเมตรหนึ่งนะครับแถมมาให้ด้วยสวยงามครับพร้อมหัว แล้วก็ ทุ่น แล้วก็ สายหน้าสายเอ็นสายเบ็ดครับแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นสายครับโอ้สุดยอดครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกับคัน woding ระยะ 27 ครับ ไปลองไปตกยี่สกปลานิลดูครับ